หมิงคุณกมลรัตน์เองอันนี้เป็นรูมาตอยด์
ใช่ค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนบอกว่าเป็นรูมาตอยด์ครับปวดข้อมือข้อเท้าอันนี้อาการเรามีอยู่แล้ว
ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าเป็น คือนั่งทำงานเราคิดว่าเราทำบัญชีคอมพิวเตอร์เราใช้นิ้วมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบข้อดำๆอะค่ะ แต่ว่าก็เริ่มปวด
อกขึ้นเป็นผิวสีดำๆเหรอ
ไม่เลยค่ะ อักเสบที่ข้อนิ้ว
อ๋ออ๋ออ่าฮะ
อักเสบเหมือน <tsk> อักเสบเป็นแบบ อักเสบอยู่ข้างในแล้วก็ปวด
ปวด ครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็ หมอก็สรุปว่าเป็นรูมาตอยด์เป็นไขข้อรูมาตอยด์เนี่ยค่ะ
อืมโรครูมาตอยด์มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
โรครูมาตอยด์นี่มันเป็นโรคที่โรคข้อ
ครับ
นะถ้าโรคข้อรูมาตอยด์เนี่ยถ้า หลักของมันก็คือมีการอักเสบตามบริเวณข้อต่อทั่วร่างกายได้เลย
ข้อต่อ อ๋อฮะ
นะข้อต่อซึ่ง
สาเหตุนะฮะ
สาเหตุ มาจากได้หลายสาเหตุนะคะอาจจะติดเชื้อ จนบริเวณข้อก็ได้หรือว่าที่ เขาพบกันก็คือ ระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะคะเป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราที่มันไปทำลายบริเวณข้อ
ใช่
นะคะ
อืมร่างกายของเรา
ร่างกายของเราเองนี่แหละค่ะทำเองเลยค่ะ
เราเอง เออ
เนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุที่สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการโรคข้อรูมาตอยด์ค่ะ
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ของคุณหมิงเองมีทราบ
ค่ะ
ใช่
สาเหตุไหมครับว่า
ใช่ค่ะเป็นแพ้ภูมิตัวเองค่ะ
แพ้ภูมิตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมีอาการยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือปวดมากคุณหมอก็จะให้ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นยาแก้อักเสบแก้ปวดเพราะว่ารูมาตอยด์เนี่ยต้องทานยานานมาก
ปวดที่ไหนบ้างครับนิ้ว
ตอนนั้นเป็นทุกข้ออะค่ะข้อเท้า
โอ้โห
เข่าบวมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมด
นิ้วเท้าข้อเท้า
ใช่ค่ะเข่า
หัวเข่า ต้นคอ
ต้นคอ
แล้วใช้ชีวิตยังไงฮะ
คือมาก็มาหมดเลยอะ <chuckles>
พร้อมกันเลย
พอปวดนี่ก็คือไม่ทราบอยู่ดีๆก็เป็นไงคะอยู่ดีๆก็เป็นอุ๊ยเราเป็นอะไรคิดว่านั่งทำคอมเหรอรังสีคอมเหรออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะแต่นี่พอไปหาหมอก็เลยได้ทราบก็ยังงงว่าอ้าวทำไมก็ถามอะค่ะว่า
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเป็นได้ยังไงล่ะคะเพราะไม่ได้มีอาการเตือนว่าจะปวดหรือจะอะไรเลยอยู่ดีๆก็มาแบบเต็มที่มาเลยแบบเรียกว่าแบบเลยค่ะนอนแบบเลย
ครับ ใช่ใช่ อ่าฮะ
<chuckles> นะคะก็พอมาก็เอายามาทาน
อืม
ต้องเจาะเลือดทุกครั้งที่ไปเนี่ยต้องเจาะเลือดคุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือน
ครับ
พอเอายามาทานพอเดือนที่2ไปเนี่ยพอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลันคือตับมีเลือดออก ใช่ไหมคะ เอ๊ะเราก็กลัวละเอาสเตียรอยด์มาให้เราทานเราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่ดีครับ
ใช่ไหมคะก็ทนกินไปประมาณ3เดือนตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้นก็ทิ้งเลยอะค่ะยาแผนปัจจุบันนี้ก็ทิ้งเลยอยู่บ้านเนี่ยเดินก็ไม่ได้พอรู้เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เพราะมันน้ำหนักมันลงไม่ได้มันปวด
แค่นอนบนเตียงแล้วจะพลิกอะค่ะจะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งัดเอาอะฮะ
งัดค่ะประเภทแบบ นอนตกหมอนจะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องแบบโทษนะคะต้องดึงผมตัวเองเพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกร็งคออะค่ะต้องดึงดึงแล้วก็
ครับ
ดีกว่าที่จะเกร็งคอเกร็งอะไรพวกเนี้ยมันปวดมาก
โอ้โห มันทรมานจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะก็ไม่รู้จักรูมาตอยด์มันจะอะไรนักหนาใช่ไหมคะก็เลยมา
ครับ
search หาใน Google อยากรู้แล้วรูมาตอยด์มันเป็นยังไงมันทรมานดีจริงๆเลย
อืม
ก็เลยอ๋อเขาเรียกว่าภัยร้ายเป็นตัวทรมานนักทรมานอะไรนะคะเขาพูด
ครับ
เออก็โอเคเห็นดาวเลยเวลามันปวดเนี่ยแบบดาวยิบยิบยับยับที่เขาว่ากันนะคะก็ได้เห็นดาวแล้วที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูอะค่ะก็ที่รู้จัก BIM ก็คือจากการศึกษา
ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ใน Google เอาเองใช่ค่ะ
อาจารย์ครับ ปัญหาของคุณอีทคุณหมิงเองก็คือจากรูมาตอยด์แล้วทำไมมันไปส่งผลกับตับด้วยฮะ
ก็จริงๆรูมาตอยด์เนี่ยนะคะ เป็นโรคที่เรายังหาสาเหตุจริงๆไม่ได้นะคะแต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดการติดเชื้อไวรัสบางตัว
อืม
หรือเกิดการบาดเจ็บ บริเวณข้อ
ครับ
หรือกล้ามเนื้อก็ตามนะคะมันจะเกิดการทำลายของเซลล์บริเวณนั้นซึ่งเซลล์ของร่างกายเนี่ยปกติระบบภูมิคุ้มกันจะจดจำได้ว่านี่คือร่างกายของฉันนะ
ครับ
ถึงมันจะเสออกมาเป็นเศษส่วนมันก็คือร่างกายของฉันแต่วันดีคืนดีถ้าระบบภูมิคุ้มกันนั้นมันเพี้ยนไปหรือมันผิดไปจากปกติมันจะจำไม่ได้
อืม
พอมันจำไม่ได้มันก็จัดแจงส่งภูมิคุ้มกันไปจัดการเลย
เติม
ทีนี้พอไปเติมเนี่ยมันก็เกิดการอักเสบขึ้นมาใช่ไหมฮะมีปวดบวมแดงร้อนและรูมาตอยด์ของคุณหนิงเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะไปเร็วคือรูมาตอยด์นี่มี2อย่างอย่างหนึ่งก็คือว่าไปช้าๆเป็นนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆ10
เป็นเรื้อรัง
ปีก็ยังไม่เป็นไร
ครับ
แต่บางคนเนี่ยจะมีนักกีฬาของอเมริกาคนหนึ่งนะฮะนักกีฬาได้เหรียญทองโอลิมปิกด้วย
โอ้โห
หลังจากแข่งได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยนะฮะ ไม่กี่เดือนเลยเขาพิการต้องนั่งรถเข็นรูมาตอยด์นี่ไม่ได้ทำให้ถึงตายแต่ทำให้พิการได้
โอ้โห
ก็คือมันเกิดการทำลายข้อต่อและกล้ามเนื้อนะฮะข้อ
คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ถ้าเราดูคนที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยนะฮะต้องไปดูที่นิ้วมือเขา เขาจะนิ้วมือหัวแม่มือเขาจะ งุ้มลง ไม่สามารถหยิบได้นะฮะอันนี้ยังไม่เป็นนะฮะและลักษณะนิ้วของเขาเนี่ยจะหงิกงอ
อ๋อฮะ
เราจะเห็นเลยมันจะเกิดปุ่ม บริเวณข้อต่อหน่อยๆ
มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดการพิการก็คือนิ้วเนี่ยจะงอไม่ได้เพราะมันเกิดทำลายบริเวณข้อต่อทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีกลไกซ่อมแซม
ครับ
เมื่อเกิดการทำลายร่างกายก็จะซ่อมแซมเนื่องจาก BIM เนี่ยสามารถปรับระบบภูมิคุ้มกันได้นะฮะ
ที่ต้นตอเลย
ที่ต้นตอเลยเพราะฉะนั้นถึงหายได้ยาแผนปัจจุบันที่ใช้ก็จะมียาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แล้วก็สเตียรอยด์แล้วก็ยากดภูมิคุ้มกันนะฮะยากดภูมิคุ้มกันนี่ก็คือเป็น
อืม ครับ
ยาที่อยู่ในกลุ่มของคีโม
ครับ
แต่สามารถนำเอามาใช้ในโรค รูมาตอยด์ได้
ครับ
นะคะมันจะมีอยู่ 2-3 ตัวที่เอามาใช้ได้และอีกยาอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ในโรครูมาตอยด์โดยเฉพาะก็คือยาที่ไปกดภูมิคุ้มกันโดยไม่ได้ผ่านกลไกแบบสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นก็จะไม่เห็นฤทธิ์ข้างเคียงจากสเตียรอยด์แต่อย่าลืมว่ายาที่กดภูมิคุ้มกันทุกอย่างเนี่ยเมื่อมันกดภูมิคุ้มกันเราได้รับเชื้อเนี่ยร่างกายต่อสู้ไม่ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยแล้วก็ใช้ยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ได้ตายจากรูมาตอยด์แต่ตายจากการติดเชื้ออย่างหนึ่งที่ถามว่าตับแย่ไปก็อย่าลืมว่ายาที่เรากินไปเนี่ยมันจะไปถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกทางไตเพราะฉะนั้นการกินยามากๆเนี่ยผลที่ตามมาก็คือโรคตับแล้วก็ตามมาด้วยโรคไต
ครับ อืมครับอย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณหมิง
นะ ถ้า
BIM ต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยด์มีโอกาสหายไหมครับ
ก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมฮะเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ
ครับ อืม
แต่ถ้าถามว่าถ้าจะหยุดกินแล้วจะหายไหม คือถ้าหยุดกินแล้วอาการมันก็อาจจะกลับมาเพราะเราไม่รู้ว่าสภาวะระบบภูมิคุ้มกันของคุณหนิงเป็นยังไงเหมือนที่บอกว่าถ้ากินแล้วหายแล้วหยุดได้ไหม
กลับมาปกติ
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งว่าขณะนี้สภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเราเรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลงเราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมคะทุกอย่างมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเองก็BIMทุกวันนะเพราะ